Story Maker with Video 101 สอนเครื่องมือแต่งภาพ Instagram Story บน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT 25 ชั่วโมงผมไปนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการแต่งภาพนะครับ Instagram Story บนมือถือของเรานั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist สอนวิดีโอมากมาย หลายซีรีส์เลยนะจ๊ะ มาก็ทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ แล้วก็กดเปิดเข้าไปได้เลยนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ครับ รอจนวิดีโอหมดนะครับนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะวิดีโอของหน้าต่างโปรแกรมนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะ เราก็รอแป๊บหนึ่ง <laughs> นะ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเลือกนะครับเทมเพลตที่เราต้องการใช้งานนั่นเองนะ ถ้ารูปไหนนะครับมีมงกุฎที่อยู่ทางด้านขวามือด้านล่างนะครับ จะเป็นเสียตังค์นะ เราไม่สามารถไปใช้งานได้นะครับ เราต้องเปย์ก่อนนะจ๊ะ มาก็นะเลือกสักเทมเพลตหนึ่งนะครับ พอเลือกไปแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ จะมีโฆษณาให้เรากดปิดไปได้เลยนะจ๊ะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ ระบบทำการโหลดนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้ค่อนข้างจะมีโฆษณาเยอะ แล้วก็มีเทมเพลตที่ต้องใช้ข้อมูลนะครับ โหลดจากเว็บไซต์นะฮะโปรแกรมนั่นเอง โอเค จากนั้นนะครับกดทำการนะครับ edit นะที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ด้านล่างหรือตรงกลางจอด้านล่างนะครับ แล้วแต่นะครับเวอร์ชันนะ กดเข้าไปเลยนะโอเค ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรากดคำว่า skip ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือด้านล่างสุดจอนะครับ กดเข้าไปนะก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราสามารถกดที่รูปนะครับ แล้วก็กดนะครับ กดลบไปได้เลยนะ จากนั้นนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราสามารถลบข้อความก็ได้นะครับเนี่ยกดลบไปครับ ไม่พอใจก็กดลบไปนะครับ มานะฮะไม่ยากนะโอเคนะครับ มาทำการนะครับ เพิ่มรูปภาพที่อยู่ตรงกลางนะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงกลางจอนะจากนั้นกดอนุญาตไปเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นเราก็ทำการ เลือกรูปภาพนะครับ มาใช้งานนั่นเองนะครับ รูปไหนดี รู้สึกว่าจะใช้ไป เยอะมาก <laughs> นะฮะโอเค สักภาพหนึ่งนะครับ มา จากนั้นนะครับเราสามารถปรับแต่งนะครับนะฮะปรับแต่งได้นะฮะ ไม่ยากนะครับเนี่ยปรับแต่งเปลี่ยนสีนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ไม่ยากนะจ๊ะ มานะครับ กดตรงกลางจอนะครับ เพื่อทำการรีเซ็ตให้เมนูด้านล่างของจอนะครับ มีแถบเมนูขึ้นมา อันแรกนะครับ Add Text นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นะ ใส่อะไรก็ดีนะครับ ใส่ข้อความครับนะ ไม่ยากครับ ง่ายๆโอเค ตามนี้นะครับ วิธีการ นะครับ กดขวามือด้านบนติ๊กถูกเข้าไปนะครับ เพื่อทำการ add ข้อความนั่นเองครับ ใส่เข้าไปด้านล่างนั่นเองนะจ๊ะ กดไปที่ข้อความนะครับ2ทีนะครับนะ2-3ทีนะ เราสามารถแก้ไขได้นะ เนี่ย สามารถแก้ไขได้นะครับ เนี่ย ไม่ยากนะ โอเค ตรงนี้นะครับด้านล่างของจอนะครับ เราสามารถ ปรับนะครับ หมุนข้อความก็ได้นะเนี่ยหมุนข้อความนะ เปลี่ยนไซส์นะครับ เพิ่มขนาดนะครับ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีก็ได้นะ โอเคนะ เอาแบบ ชัดๆนะ สีอะไรดี แดงๆแล้วกันเราชอบแดงนะ มา เปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะจ้านะ ก็เลือกฟอนต์กันดูนะครับ นะ โอ้โห เยอะเลยทีเดียว มา เพิ่มขอบก็ได้นะเนี่ย Shadow นะครับ เปลี่ยนสไตล์ครับนะ ตามนี้เลยนะครับผม มา ก็ทำการเพิ่มข้อความแล้วรูปภาพแล้วนะครับ Background นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดที่ Background นะครับ ก็สามารถ เปลี่ยนสีนะครับแบบนะครับ custom ได้นะครับว่าจะเอาสีอะไรนะฮะเนี่ยเปลี่ยนสีได้นะ กดนะครับ pick ที่อยู่ทางด้านขวามือด้านล่างได้เลยนะครับ เนี่ยเปลี่ยนครับสี background ได้นั่นเองนะจ๊ะ กราฟิกนะครับเราสามารถเปลี่ยนอะไรได้บ้าง รอแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ย เพิ่มนะครับพวกสติกเกอร์นะครับ นะ super sale นะครับเซลโอ้โหนะ เราสามารถเอาไปแต่ง ad โฆษณาขายของได้นั่นเองครับ best sale นะครับโอ้โห เยอะ นะกดไลค์กดแชร์นะครับนะฮะ subscribe นะครับนะ โอ้โหสั่นกระดิ่ง โอ้โห นะครับ ของฟรีครับก็มีนะจ้าต้องหาให้ดีนะครับนะ นะ นะอะไรดีอะนะครับ เยอะอะ เอาสักภาพหนึ่งแล้วกันนะ ครับใส่เข้าไปครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับรอแป๊บหนึ่งนะมีโฆษณานะ กดนะครับปิดนะขวาไม่ขวามือก็ซ้ายมือนะกดเข้าไปอ้าวโอเคครับ เนี่ยครับกรอบนะครับเราสามารถเนี่ยใส่กรอบนะ นี่ นะจ๊ะ ดูดีมีสไตล์ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับผม มา sharp คืออะไรครับที่อยู่ขวาล่างนะครับกดเข้าไปนะ ครับจะมี basic นะครับพวกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมใส่ควันใส่อะไรก็ว่ากันไปนะ โอ้ เยอะ จริงๆนะ ถ้าเป็นมงกุฎนะครับ เสียตังค์ใช้ไม่ได้นะ เราต้องไปเปย์ก่อนนะครับ มา โอ้ นะฮะเยอะ เยอะเยอะเสียตังค์เยอะมีเฟรมนะ เฟรมนะครับมาเฟรมนะ รู้สึกว่าจะเป็นขอบยาวนะครับ หาก่อน เอาใส่ขอบแบบไหนดีแบบนี้แล้วกันนะ ครับ โอเคฮะ เลือกแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวถ้าเราเลือกไม่ได้นะครับสังเกตที่ด้านบนนะ จะมี layer นะครับเนี่ย layer นะครับ ตรงนี้ครับที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ3ชั้นนะฮะเราสามารถกดตรงนี้ layer ตรงนี้ได้นะ กดนะครับ เนี่ยกดละลากขึ้นไปเลยนะ ลากไปไว้ข้างบนนะครับเนี่ย layer ขึ้นไปนะ ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถ เลือกกรอบได้แล้วนะเนี่ยกรอบนะ นะ เนี่ยกรอบทับเข้าไปอีก ไปเล่นกันดูนะ ไม่ยากอ้าวมีทับมาอีกอ่ะ โอ้โห นะครับ โปรแกรมพวกแต่งภาพเนี่ยเราต้องใช้จินตนาการนะว่า แต่งยังไงนะครับเนี่ยประมาณนี้คร่าวๆนะครับ มา ทำการเซฟกันดีกว่านะให้กดขวามือด้านบนได้เลยครับกดเซฟเข้าไปนะ จากนั้นให้กดปุ่มคำว่า Original นะครับตรงนี้ครับกดเข้าไปเลยนะ รอแป๊บหนึ่งนะระบบจะทำการ เซฟนั่นเองนะจ๊ะโอเค นะครับ ให้เราไปดูที่แกลเลอรี่ได้เลยว่าเซฟไปหรือยังนะจ๊ะ โอเคเซฟแล้วนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็ สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ